แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คำพร้อมคำโปรยแนะนำช่อง และการชักชวนให้กดติดตามในตอนท้าย โดยเขียนเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง c a s d r i S แพช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า รถยนต์คอมแพคสุดประหยัดที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมการปรับโฉมใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่าได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่รับกับกระจังหน้าทรง Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เส้นสายตัวรถดูคมชัดมากขึ้นพร้อมเพิ่มลูกเล่นด้วยกันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบห้า นิ้วช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถ ในขณะที่ขนาดตัวถังยังคงกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมือง ขับขี่คล่องตัวแม้ในซอยแคบหรือการจอดรถในที่แออัด ภายในห้องโดยสารของ Mirage สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี มีพื้นที่นั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็ยังสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง ห้า คนแผงหน้าปัดและคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการใช้งานสมาร์ทโฟนขณะขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมในรถเล็กคันนี้ ทางด้านขุมพลัง Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างยังคงเน้นความสบายในการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก โดยทาง Mitsubishi ได้ปรับจูนช่วงล่างใหม่เพื่อให้มีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อต้องขับขี่ที่ความเร็วสูง จุดเด่นสำคัญของ Mirage รุ่นนี้คือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ซึ่งยังคงเป็นจุดขายที่แข็งแกร่ง เพราะสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน และเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลายคนเลือกใช้ Mirage เป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยใน Mirage สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น โดยมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เอ เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และกล้องมองหลังช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์คันแรกหรือรถใช้งานในเมืองที่มีขนาดเล็ก ขับง่ายประหยัดน้ำมันและมีฟีเจอร์ทันสมัย Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายบวกกับค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงทำให้เป็นรถที่เหมาะกับทั้งนักศึกษาจบใหม่ พนักงานออฟฟิศหรือครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หากพูดถึงการขับขี่ Mirage ยังคงให้ความรู้สึกเบาและคล่องตัวเหมือนเดิม พวงมาลัยมีน้ำหนักเหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมือง ช่วงล่างเน้นความนุ่มนวลขณะวิ่งบนถนนครุขระ และแม้จะเป็นเครื่องยนต์เล็กแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่มีปัญหา เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดียิ่งขึ้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยการเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงในจุดสำคัญ ทำให้การโดยสารภายในรถมีความเงียบและสบายมากยิ่งขึ้น เป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ในภาพรวม Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ครบเครื่อง ทั้งในเรื่องของความประหยัดสมรรถนะการใช้งาน และเทคโนโลยีพื้นฐานที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ถ้าคุณกำลังมองหารถคันเล็กที่ไม่เล็กในเรื่องคุณค่า Mirage สองพันยี่สิบห้า ก็อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง c a s Drive S Pair เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า